คันอยากได้ของถูกก็ต้องเสี่ยงกับสินค้าบ่ตรงปกพี่น้องครับแต่ว่าคันพี่น้องอยากได้ของดีกดที่ตะกร้าด้านล่างคลิปนี้เลยครับผ้าเปลญวนขนาดใหญ่มากพร้อมกับไม้กันพลิกพี่น้องครับตัวนี้สินค้าตรงปกผมคัดมาให้แล้ว ตัวผมเองก็เคยสั่งมาคือกันพี่น้องครับผิดหวังนะครับผมมันสั่นจิดิดนะครับไอตัวโฆษณาเนี่ยอันบักใหญ่นะครับแต่ว่าพอเอามาใส่แล้วนะครับมันสั่นเลยขามาแบบนี้ แต่ว่าผ้าเปตัวนี้ผมคัดมาเนี่ยตรงปกมันใหญ่มาแบบนี้เลยครับทางร้านจะแพ็คใส่กระเป๋ามาให้อย่างดีแถมเชือกมาอีกสองเส้นพร้อมใส่งานเชือกที่ผมผูกนี่ก็คือเชือกที่ทางร้านแถมมาให้พี่น้องครับผ้าเปจะมีความยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนความกว้างหนึ่งร้อยห้าสิบเซนพี่น้องครับผ้าเปมีความหนาบ่ระคายเคืองผิวลูกน้อยเขาก็สามารถนอนได้เอาไว้ไปพกพานอนหน้านอนสวนไปแคมปิ้งไปเที่ยวเดินป่าเดินเขาได้หมดเลยพี่น้องครับในตัวเลือกมันก็จะมีสีฟ้าขาวตัวขายดีสีขาวสีดำเลือกใส่ตามความชอบของเฮาเลยนะครับเวลาพี่น้องเอาลูกน้อยนอนก็บ่ต้องอ่าลูกตกเปบ่ต้องกลัวลูกระคายเคืองผิวตัวนี้มันบ่ระคายเคืองผิวลูกผมก็นอนเป็นประจำพี่น้องครับคันพี่น้องเคยผิดหวังนะครับสั่งของไปบ่ตรงปกแนะนำจากร้านนี้เลยพี่น้องครับเปญวนขนาดใหญ่มีไม้กันพลิกใหญ่จริงตรงปกบ่จกตาจิ้มที่กลางครับ